มีไหมพี่เอ้ย
Headshot. Chain headshot.
โอ้บนนะพี่เสียงบน เข้า
Double kill.
ตอนนี้ผมน่าจะเหลือแค่สับไว้อย่างเดียวแล้วพี่ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวัง
All right, let's move out.
เดี๋ยวเล่นไวล่างให้ครับผม แป๊บดูกลางให้ ต้องเทสต้องเทส เฮ้ยนี่ไง ยังนัดเดียวจอดอยู่ <laughs> ไม่แต่ว่าเขาเป็นตัวเลือดร้อยด้วยเมื่อกี้ ยาวพี่ เฮ้ย หลุดสามแยกไปแล้วครับประตูคู่ประตูคู่ลองนะพี่ เรียบร้อย เหมือนบีจะเข้านะ อุ๊ย สวย ผมก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> เขาเข้าบีไปไวมากเลย แสดงว่าตอนแรกเรามีคนดูบีป่ะพี่มีนะมันเห็นอยู่ อ๋อแต่ว่าจังหวะถอยใช่ไหมพี่ ผมสไนด์ด้วยยกไปช่วยไม่ทัน <laughs> ขอโทษครับ มันจะบีนะ น้อยหน้าบีเมื่อกี้ลูกหนึ่ง ยังไม่เห็นนะพี่ผมรอหน้าบีฮะ เฮ้ย
Bomb has been planted.
โอ้โหไม่โดน จบเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มุมบักแน่เลยนั่นไง โอ้โห ยังไม่เห็นตัวเลยครับผมโอ้ my god
All right, let's move out.
เห็นไหมพี่ ถ้าเป็นตัวเต็มก็โล่งอยู่ดีอะ <laughs> สภาพ ยิงแบบนี้ ไม่ไหว เหมือนจะบีอีกรอบนะ เฮ้ย บนมีบนเขา เฮ้ยหน้ากลาง หน้าบ้านหน้าบ้าน ไว้ล่างเราโดนมาแล้วพี่ เฮ้ย ขอโทษขอโทษ เฮ้ยโฟกัสไว้ล่างอยู่ อ๋อโทษเลยพี่ได้ยินแล้วเมื่อกี้แต่ว่า โฟกัสผิดจุดจบ เกือบไป <laughs> หันกลับมาได้เลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โห ยังไม่ผ่านพี่ มาละ โอ้โหสวย โหเมื่อกี้ เฮ้ยผมยิงเต็มๆนะ อาจจะเลือด110หรือเปล่า อ๋อเป็นไปได้ครับผม ไม่รู้ว่าพี่ แต่แบบเนี้ย โดนจอดเลย แล้วแต่จังหวะครับ ที่ยิงเต็มๆก็ไม่จอด เฮ้ยโดดออนมาล่างมาล่างมาล่าง เอ้า อุ๊ย เฮ้ย โอ้โห แล้วสองคน อุ๊ย โอ้โหจบเรียบร้อย โอ้โห อ๋อ115เรียบร้อย โหด โดนสองคนนะแต่ว่า น่าจะแบบโดน ช่วงแบบที่มันไม่เข้า damage แบบทั้งหมดหรอมั้งใช่
บนตัวหนึ่ง
อุ้ย แล้วคมไหมแล้ว พี่ผมคมไหม อ้าว
บนตัว
ได้นะหน้ามาหนึ่ง เดี๋ยวผมดูยาให้
เข้ากลาง
โอเคพี่ น้องมาช่วยแล้วอุ้ยโอ้ I'm sorry
Double kill.
ไปแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน ดูแล้ว ไม่อยากไปวัดตรงๆเลยเพราะว่า ถ้าแบบนัดเดียวไม่จอดนี้เราน่าจะล่วงแทนนะ มีปืนให้เก็บไหม ใช่ไหมครับ ใช่เหรอพี่เอาดี เฮ้ย
Headshot.
โอ้โหเป้าไม่ตรงเลย <laughs> โดนได้ไงวะ
Bomb defused.
โอ้ my god
Mission success.
เฮ้ย M200 ไม่ได้เล่นนานแต่ว่า ได้อยู่นะ คือแบบแล้วแต่วันเลยบางทีเข้าคอได้
Fire in the hole.
ตอนนี้ไม่โดนก็ไม่โดนเลย เนี่ยใช่ไหมแบบได้ตาเนี้ยตาเดียวละ <laughs> แล้วไปยิงไม่โดนละ อ่ะบนบนบนพี่ เฮ้ย พี่ลองบนโดดนะ เรียบร้อย โอ้ย
Okay, let's go.
เป็นบางเวลา กลางออกหรือเปล่า กลางออก โอ้โห คนเนี้ยโหดมากเลยแบบ สแนปโคตรคม
Okay, let's go.
<laughs>
Fire in the hole.
ใช่คนที่เจ็ดสีเหลืองๆไหม <laughs> อุ๊ยโอ้โห 5B สวยครับ แล้วเบรกสวยมาก 5B อุ้ย
ดีหมดเลยดีหมดเลย
เฮ้ยในบีครับล่าสุดคนนี้ หุย โอ้แล้วคนที่ก็ผู้ โคตรคมครับผม <laughs> เหมือนจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วพี่เมื่อกี้ไปดูหน้าเซิร์ฟไม่มีห้องละ
Okay, let's go.
ก็นอน
Fire in the hole.
เฮ้ยเดี๋ยว เล่นยาวให้ดีกว่า เออคิดถึง T77 นะ เล่นแต่สไนด์อย่างเดียว
Helmet protection. Headshot.
เฮ้ย โอ้ไปโดนได้ยังไงไม่รู้นะครับ คือจากใจจริงเลยนะแบบ ยิงไปงั้นนะโดนเองนะฮะ ไม่ได้เล็งเลย อุ๊ย เฮ้ยโดดตาม จังหวะนี้ โอ้โหคมครับสวย
All right, let's move out.
ยูโซคมมาก ปาไปละน้ำเขียว มีลูกซองนะพี่มีคนเล่นลูกซองเลยระวังเลย น่าจะสองคนเลยได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย ไปแล้วผม เปิดทางให้เลย โอ้โหแล้วหลุดมาแล้วอุ๊ย ผมหลุดมาได้ยังไง โอ้โห เฮ้ย ไปต่อครับ ยาวยาวพี่น่าจะยาว ผมดันมาแล้ว ยาว เข้ายาวแบบสวยครับ เฮ้ย ซ้อนกันโคตรเร็วเลยเปล่า ระวังต้องหาตัดตัวลูกซองอะพี่ ลูกซองคมมากอะ อุ้ย เฮ้ยยาวอีกคนหนึ่งครับ ลูกซองอยู่ยาวหนึ่งคน โอ้โหพลังที77โอ้ my god ไม่ได้ สัมผัส feeling นี้มานานแล้วนะเอาที77มาบอแคน ส่วนใหญ่จะเล่น snipe อย่างเดียวครับผม จริงไปเล่นวาโลนี่ก็เล่นแต่ OP นะ <laughs> ไม่ใช่แค่ point blank ไปเล่น FPS เกมอื่นเล่นแต่ snipe อย่างเดียว เพราะว่า อยู่ เป็น sniper เต็มตัวหรือเปล่า ปาเขียวแล้วครับ เมื่อกี้ โดนลงเอ เฮ้ย โอ้ลูกซองอยู่ยาวคนหนึ่งครับ มีอะไรพี่เอ้ย โอ้โห วันนี้ต้องให้เลยกระบอกนี้
Okay, let's go.
โอ้ เฮ้ยลงเอโอ้ เฮ้ยแผนตีเอเขาโหดมากเลยนะพี่ คือแบบลูกซองโคตรคมครับผม เอาแล้วไง3-4 <laughs> จริงครับ เฮ้ยสวยครับ เฮ้ยพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมดูบนให้ เฮ้ย โอ้โห แล้ว ลูกซองเขายังอยู่ด้วย เฮ้ยเหมือนบนนะพี่เสียงบน เข้า เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out.